ทุกคนช่วงนี้ flash sale Shopee จาก Unilever กลับมาอีกแล้ว PondsBrightMiracle Gel Ultimate Clarity Ultra Light Gel บวก เดย์เซรั่ม ช่วยลดจุดด่างดำรอยสิว ผิวดูกระจ่างใสขึ้น เนื้อเจลบางเบาซึมไวไม่เหนียวเลย ใช้คู่กับ เดย์เซรั่ม คือผิวฟูเด้งสุดๆ ตอนนี้มีโปรลดแรงมากใน Shopee เหลือแค่ ห้าร้อย กว่าบาท น้ำยาปรับผ้านุ่ม Comfort กลิ่นเชอร์รี่เกาหลี บอกเลยตัวนี้หอมแบบใจละลายค่ะ กลิ่นเชอร์รี่เกาหลี หอมอบอุ่นมีวานิลานิดๆซักเสื้อแล้วกลิ่นหอมติดทนมาก แพ็คคู่ สองร้อย นิดๆ Dove Peptide Intense Repair กู้ผมพังให้กลับมานุ่มได้จริง ด้วยเทคโนโลยี Bio Protein Care และ Peptide Complex ผมนุ่มแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ตอนสระกับตอนนวดออกมาแล้วเนี่ย ผมนุ่มไม่พันกันเลยเซตชมพูครีมนวดแค่ร้อยกว่าบาท ใครผิวแห้งหรือแห้งมากต้องลอง VaselineProDerma Ultra Moisturizing ครีมเนื้อหิมะรับความชุ่มชื้นยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่สำคัญปราศจากแอลกอฮอล์และพาราเบนใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะ ลดเหลือแค่ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง โปรแรง flash sale ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ มิ้นแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ช้อปปิ้ง YouTube X Shopee